เรื่องของการท่องเที่ยวหลายคนมองว่ามันจะต้องมีความปลอดภัยควบคู่กันไปด้วยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีที่นักท่องเที่ยวเขาไปสะดุดหมุดกลางถนนจนจมูกหักทางด้านของนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนของเมืองพัทยาเองก็ไปร้องกับเมืองพัทยานะคะเพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาค่ะ
ฮะ
คลิปนักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังเดินข้ามถนนเกิดสะดุดหมุดกลางถนนทำให้หกล้มได้รับบาดเจ็บบริเวณจมูกต้องรีบส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลก็พบว่าบาดเจ็บจนจมูกหักเหตุเกิดที่บริเวณถนนบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะทางด้านของนางลิซ่าแฮมิลตันนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจกลางคืนเมืองพัทยามีการเล่าให้ฟังบอกว่าชาวอังกฤษสะดุดหมุดกลางถนนล้มจนได้รับบาดเจ็บซึ่งที่ผ่านมาก็เคยมีชาวแคนาดามีการสะดุดหมุดกลางถนนล้มได้รับบาดเจ็บมาเหมือนกันเคยแจ้งเมืองพัทยาไปแล้วซึ่งตอนนั้นนักท่องเที่ยวไม่ได้แจ้งความแต่ว่ามีการไปรักษาพบว่าได้รับบาดเจ็บจนซี่โครงหัก3ซี่เย็บประมาณ5เข็มจนเดินไม่ได้หลังจากนั้นก็กลับประเทศไปแล้ว พอมาครั้งนี้ค่ะก็มีชาวต่างชาติเนี่ยมาล้มบาดเจ็บอีกตนมองว่าเมืองพัทยาควรที่จะหยิบปัญหานี้ขึ้นมาแก้ไขแบบจริงจังให้มาแก้ปัญหาเพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ล้มมากกว่านี้ซึ่งมันจะอาจไปจนถึงเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บที่มันรุนแรงกว่านี้ก็อาจจะเสียภาพพจน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วย
ฮะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะนายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาเขามีการเปิดเผยบอกว่าโครงการหมุดสะท้อนแสงได้ทำตั้งแต่ปี 2565 ซึ่งโครงการนี้มีการติดตั้งทั่วเมืองพัทยาเพื่อเป็นการแบ่งเส้นการจราจรโดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นตึกแถวแล้วก็มีบาร์เบียร์มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากซึ่งหมุดดังกล่าวเป็นหมุดสะท้อนแสงเพื่อให้รถสัญจรในเวลากลางคืนได้เห็นเส้นแบ่งถนนได้อย่างชัดเจนหลังจากนี้นะคะทางเมืองพัทยาเองก็จะมีการรื้อหมุดถนนดังกล่าวออกเหลือให้เป็นแค่เส้นแบ่งการจราจรเพียงอย่างเดียวค่ะ
ฮะ